กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็อยู่กับPLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับก่อนรับชมคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องPLUEMSTEAKด้วยนะครับสำหรับใครที่รู้ตัวนะครับว่าชอบเกมมือถือนะครับหรือว่าจะเป็นเกม PC เกมแนวอนิเมะนะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้เลยนะครับเพราะคุณเนี่ยน่าจะได้ดูทุกเกมเป็นเกมใหม่ที่เข้ามาเลยนะครับเอาเลยครับทุกคนวันนี้อยู่กับข่าวสารของเกม Garena Moonlight Blade กันอีกเช่นเคยครับต้องบอกว่าจะมาถึงแล้วครับทุกคน ที่บอกว่าจะมาถึงนี้มันคืออะไรกันนะครับก็คือ CBT นั่นเองนะครับ CBT ก็คือเซิร์ฟ beta เปิดให้เพื่อนๆเนี่ยจะได้ทดลองเล่นก่อนเพื่อนๆเขานะครับ ก็คือเซิร์ฟยังไม่เปิดจริงนั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่เปิด CBT ให้เราเล่นได้แล้วนะครับทุกคนแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันคร่าวๆเลยนะครับสำหรับใครที่อยากติดตามแฟนเพจ Facebook Garena Moonlight Blade ก็ไปติดตามได้เลยผมจะทิ้งลิงก์ใต้คลิปนี้ไว้ให้นะครับโอเคเลยครับมาดูข่าวสารล่าสุดที่ทาง Garena Moonlight Blade ได้ปล่อยออกมานะซึ่งที่จริงเนี่ยทุกคนสามารถเข้าไปดูได้แต่ว่ามีหลายคนนะครับที่ไม่ได้ติดตามแฟนเพจ Facebook เนาะแล้วก็อยากจะดูค้นหาข้อมูลใน YouTube ผมก็อัปเดตข่าวสารให้ไวที่สุดครับมาดูกันครับรับข่าวสารแบบเรียลไทม์นะครับนี่เลยแจ้งเตือนวันเปิด CBT นะทุกคนเนี่ยแอดเพื่อนไปเลยนะครับตอนนี้นะเนี่ยแอดไลน์ไปเลยนะครับQR code อยู่นี่แล้วนะครับหรือว่าใครไม่สะดวกสแกน QR code นะก็สามารถใส่แอดไลน์นะครับ @moonlightblade นะครับทุกคน moonlight_blade นะครับนี่เลยนะเขาก็จะแจ้งเตือนของแบบ ข่าวสารต่างๆมากมายเลยนะครับเพื่อนๆยังไงก็เข้าไปดูได้นะครับเนี่ยรับข่าวสารแบบเรียลไทม์ครับไม่พลาดทุกอีเวนต์สำคัญนะครับพร้อมรับการแจ้งเตือนวันเปิดทดสอบเกมล่วงหน้าอีกนะครับแล้วก็ตามติดทุกกิจกรรมเด็ดนะครับคือ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า Garena เนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับเรื่องแบบกิจกรรมต่างๆแล้วก็ของรางวัลเนี่ยไม่ต้องพูดถึงคือแบบจัดเต็มมากๆเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็น iPad นะครับหรือว่าการ์ดจอคือแบบจัดเต็มจริง iPad iPhone อะไรมีเต็มเลยนะครับกิจกรรมแจกของเด็ดใน Line Official เร็วๆนี้แน่นอนยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้หมดเลยนะครับเพื่อนๆลงทะเบียนล่วงหน้านะครับนี่เลยนะครับกดเข้ามา ใครยังไม่ลงทะเบียนล่วงหน้าก็ไปลงนะครับตอนนี้นะณเวลาตอนนี้ที่ผมอัดคลิปนะครับก็ 4 ทุ่ม 2 นาทีนะลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วนะครับทั้งหมด 1,181,350 คนครับที่ลงทะเบียนล่วงหน้ารอเล่นเกมนี้แล้วนะครับทุกคนคือเยอะมากๆเลยนะ โหเนี่ยทุกคนยังไงก็อย่าลืมไป กรอกข้อมูลลงทะเบียนกันเยอะๆนะครับเพื่อนแล้วก็จะมีของรางวัลมากมายนะครับของรางวัล limited แล้วก็ของรางวัลภายในเกมอีกเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นผมอยากให้เพื่อนนะครับไปกดติดตามแฟนเพจ Garena Moonlight Blade ไว้เลยนะครับแต่ถ้าใครไม่สะดวกจริงๆนะครับอยากฟังข่าวสารแบบพูดนะครับแบบนั่งฟังไม่ต้องอ่านเองนะครับก็ฟังได้ที่ช่องผมเลยนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับมาแจ้งข้อมูลข่าวสารนี่ดูเนี่ยของรางวัลเยอะแยะมากแลกไอเทมแฟชั่นได้มากมายนะคือผมอยากเล่นแล้วคือเกมนี้มันจะมีมาด้วยถ้าใครแบบดู stream ผมนะครับจะมีสัตว์ขี่มีเครื่องแต่งกายแต่งหน้าแต่งผมแต่งเสื้อผ้าโอ้โหใส่อะไรได้เยอะแยะมากมายเลยเหมือนเราเข้าไปแบบใช้ชีวิตในนั้นได้เลยนะครับเพื่อนๆประมาณนี้นะครับน่าเล่นมากๆเลยสำหรับเกม Garena Moonlight Blade ครับเป็นเกมมือถือนะครับแล้วก็แน่นอนครับไม่ต้องห่วงสำหรับเพื่อนๆที่เฮ้ยแบบมีคอมแต่ว่าความจำมือถือไม่พอนะครับอยากเล่นในคอมพิวเตอร์แน่นอนครับทาง Garena Moonlight Blade นะครับมีเวอร์ชัน PC แน่นอนครับตัวเกมตอนนี้ที่เปิดให้เล่นในเซิร์ฟไต้หวันนะก็มีแค่เวอร์ชัน PC เนี่ยทุกคน ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องPLUEMSTEAK GAME MOBILE ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม